เอาไม่ได้เปิดนั่งเลยเปิดนั่งเลยเปิดนั่งเลย
เอาไปเอาไปเอาไป
รับตัวท้าย มาดิมาดิมาดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมสั่นเฮ้ย
ไอสัตว์ไอตัวไหนกองหน้าฟิตลอยวะ
กูโรนัลโด
รัวจัด
เฮ้ยเฮียกลิ่นเปรี้ยวใครเนี่ยเอาเฮ้ย เนี่ยตายหนึ่งสัตว์เว้ยเฮียกา
เฮ้ยมันยัดกูเพื่อน
เออโดนพวกกูยัดถั่วดำอ่ะตัด
ตายสอง
ตายสองเฮ้ยกูแตก
เจ็บทุกตัวเลยเรา ต่อยไปเยอะมาก
ตายสาม
โอ้ยแม่งเล่นโปรยอะ
นายอย่าด่าเราเซ
เพื่อนกูโดนย้ำไม่ใช่หมาเพื่อนหมา
เดี๋ยวกูเปิดบูธไอ้เหี้ย
ฮัลโหลยา21ได้ไหมกลัว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยอย่าสั่นในหัวแดงมึงอย่าสั่นมึงเจอกูอย่าสั่นสแลต่อเต่าตัวเด็กมึงอย่าสั่นในหัวแดงกูขอร้องกูขอร้องสแลต่อเต่าเด็กสั่นฮัลโหลอย่าตัดอย่าตัดกูเอามันอยู่
เอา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 
สวยสวยกูชนะหัวแดงแต่คนอื่นไม่รู้
เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้ควยหมัด มึงโหดเนาะ เฮ้ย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 โอ้ยหมามึงเกิดมาไอ้เหี้ยกูต่อยมึงตายไปอ่ะ
เกิดที่ไอ้กู ยังไม่ตาย
ไป
อีวูมันออกจมูกเลยไอ้เหี้ย
นี่ไม่มีวิ่งอะไรดีๆนั้นนะต่อยอย่างเดียว
โอ้ยมึงโป
โปยังไง
กูตัดได้กูตัดได้
มาเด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 เฮ้ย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 
ไอ้มัน
แม่งไหว
เออ
แม่งไหวตัดยัดแม่งไหว
ไอ้ตัดคอมโบ UF ไปตัดคอมโบ UF ไปเหี้ย ไอ้ตัดยิงครบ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 ไอ้เหี้ยครบครบยิงครบพวกกระจอกเหี้ย